2 พรรคใหญ่จับมือตระเวนปราศรัยถล่มยับกูเซ็ง 25 ปีไร้ผลงาน แบเลาะถูกวางยาโดนปล่อยข่าวขาดคุณสมบัติ เมื่อเวลา 21 นาฬิกา ของคืนวันที่ 15 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา นายอับดุลลักษณ์ สะอิ หรือแบเลาะ ผู้สมัครชิงเก้าอี้นายก อบจ. จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นคู่แข่งหนึ่งเดียวของนายกูเซ็ง ยาวอหะซัน อดีตนายก อบจ. 5 สมัย ได้เปิดเวทีปราศรัยในช่วงใกล้โค้งสุดท้ายที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ตามคำเรียกร้องของคลื่นมหาชนที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลบนเวทีปราศรัยในพื้นที่อำเภอระแงะเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา เพื่อคลื่นมหาชนที่เดินทางจากอำเภอศรีสาครและรือเสาะจำนวนกว่า 6,000 คนจะได้ตัดสินใจว่าระหว่างนายกูเซ็งกับนายอับดุลลักษณ์หรือแบเลาะ ใครคู่ควรที่ประชาชนจะตัดสินใจให้นั่งเก้าอี้นายก อบจ. จังหวัดนราธิวาสในอีก 5 วันข้างหน้านี้ ติดตามข่าวรายละเอียดเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ปทิตตา หนดกระโทก ผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงาน
25 ปีที่ผ่านมา ที่ยะลา ที่ทำมาแล้ว ที่ปัตตานี และที่ทำมาแล้ว จะเห็นอาคารหนึ่งอาคาร เขียนว่าอาคารอเนกประสงค์ ทำได้หลายอย่าง หนึ่ง การทำกิจกรรม การจัดประชุมพื้นที่ได้ ก็เพราะการศึกษา
ก่อนที่ผมจะพูด แบเลาะของเรานี่ ผู้สมัครหมายเลข 2 นี่ ขาดคุณสมบัติ Kito nak jale siang male, tidur tak tidur. ขอให้คนที่ปล่อยข่าว ขาดคุณสมบัติ อาคารหลังนี้สนับสนุนโดย
Bukan kata kita pilih dengan semangat, dok. Kalau pilih dengan semangat, kalau kahwin. Kalau pilih dengan kuasa dia keluar apa berapa. Kata Abang Loh ni, walau dia nak jadi นายก อบจ. ni, Doktor Zakaria. Dia kena telefon ni. Kalau pun kita tak lagi, nanti tengok live tu sudah lagi tu. Betul tak? Boleh?
Rasa suka hati boleh mari di Reusok, boleh jumpa dengan orang, ทำให้ผมรู้สึกปลื้มใจ และดีใจที่ทุกคนส่งกำลังใจให้ผม ผมอาจจะพูดไม่เก่ง แต่ผมขอรับรองว่าผมทำงานเก่งครับ ผมจะทำตาม ไม่เคยมี อบจ. มาทำประชาคมกับพื้นที่ไหน เราต้องรู้จากประชาชนเอง
พี่น้องชาวอำเภอรือเสาะ และอำเภอศรีสาครเรียกร้องให้ทีมงานเบอร์ 2 ได้มาจัดเวทีที่นี่ เราก็เลยเห็นตรงกันว่าควรจะเชิญผู้สนับสนุนทั้งสองพรรค คือพรรคภูมิใจไทย และพรรคกล้าธรรม มาเปิดเวทีตรงนี้ เพื่อจะได้มาให้เขาเห็นว่า 25 ปีที่ผ่านไปนั้น เราผ่านไปแล้ว เราคงจะไม่ยอมให้ 4 ปีข้างหน้า เราจะเสียโอกาสไปเมื่อที่ผ่านไป เพราะว่าเมื่อพี่น้องชาวรือเสาะศรีสาครได้มาฟังผู้สมัครเบอร์ 2 ได้มาฟัง สส. ซะการียา สส. บิลา สส. อามิน และทีมงานของพวกผม ผมมีความเชื่อว่าพี่น้องจะสนับสนุนทีมงานของเราให้ได้รับโอกาส เพื่อจะไปบริหาร อบจ. ใน 4 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน เราสามารถประสานกับรัฐบาลกลาง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงแรงงาน ที่ผมบอกวันนั้นอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการนำขับเคลื่อน อบจ. นราธิวาส ไม่ให้แพ้ อบจ. ยะลา อบจ. สงขลา และ อบจ. ที่ปัตตานี
ถึงแม้ผมเองเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ ซึ่งโดนทดสอบมาเยอะมาก แต่ผมเองผมไม่เคยท้อที่โดนเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติที่ผ่านมา คือเราได้ผ่านทั้งหมดแล้ว คือการขาดคุณสมบัติของผมไม่มีปัญหา แต่ว่าเป็นข่าวลือซะมากกว่า ซึ่งกระทบทำให้ความรู้สึกกระทบเล็กน้อย แต่อย่างน้อยมาถึงปัจจุบันยินดีที่จะต่อสู้กับชาวนราธิวาสทั้ง 13 อำเภอ เพื่อยกระดับของจังหวัดนราธิวาส อย่างน้อยก็ต้องเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นๆ